เรื่องของ การทารุณกรรมสัตว์
อืม
มีข่าวออกมาตลอดอย่างล่าสุดที่หมู่เกาะจำชื่อไม่ได้แล้วฮูลาฮูล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเอาปืนยิงหัวหมาเล่นในที่สุดหมาเสียชีวิตหรือของไทยเองเนี่ยเอาสปาต้าฟันหมา นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ออกข่าวแล้วส่วนที่ไม่ออกข่าวล่ะสุนัขแมวหลายตัวเนี่ยเสียชีวิตแต่หลายตัวที่ไม่เสียชีวิตแต่พิการนะคะเราน่าจะมาช่วยเหลือกันตรงนี้แล้ววันนี้นะคะเราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมชาวบุษบาบานเช้าหลายคนเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์ค่ะเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะกับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวองค์กรที่ ได้ให้การช่วยเหลือนะคะน้องหมาแล้วก็น้องแมวมาเป็นระยะเวลานานค่ะเรามาแบ่งปันความรักและน้ำใจกันนะคะในคอนเสิร์ต Love to Share Charity Concert ค่ะนำทีมโดยวีเจตังแง้วนะคะกับเพื่อนๆศิลปินไม่ว่าจะเป็นคุณแอมสวรักษ์คุณนิโคนะคะคุณสุกัญญามิเกลคุณคณาคำอภิรดีโอ้โหเสียงดีๆทั้งนั้นค่ะคุณเจี๊ยบวัฒนาคุณเชษฐายารถเอกแล้วก็คุณแอนทิติมาด้วยนะคะคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้จะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ณ เอ็ม Theater ค่ะ แล้วก็สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง มาช่วยเหลือเพื่อนรู้ใจกันค่ะ
ค่ะ รายได้จากกิจกรรมตรงนี้เนี่ยแหละนะคะ ที่จะนำไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวดูสินักร้องเสียงดีๆยังมาช่วยเหลือกันเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณสุกัญญามิเกลเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะคุณคณาคำอภิรดีนะคะ
อืม
อืม
เห็นไหมว่าศิลปินดาราของเราต่างก็ใจดีมีจิตใจเป็นกุศลอยากจะช่วยเหลือกันทุกคน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนที่ชอบให้อาหารน้องหมาน้องแมวข้างทางอยู่แล้ว ก็อยากจะร่วมกิจกรรมนี้ก็ไปร่วมกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืมก็
เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับย้ำอีกครั้งนะครับก็จัดวันที่
อืม
เจ็ด สิงหาคมที่ M Theater สอบถามเพิ่มเติมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์แปด
ใช่
หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง
อืมเขาจะว่าไปแล้วนะคะสุนัขหรือแมวเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์เราก็ได้นะคะ
ลูกน้ำเลี้ยงไว้หลายตัวเลยที่บ้าน
อ่าใช่ค่ะ
แมว
ชอบชอบแมว
เลี้ยงไว้กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้ประมาณเนี้ยเจ็ดหรือหกบางทีก็หายไปบ้างกลับมาบ้างอะไร
โอ้โห มีเป็นคอกเลยนะ
นี่ก็เลี้ยงเหมือนกันกูก็เลี้ยง
เลี้ยง
กี่ตัว
แมวไทยหนึ่งตัวลาบราดอร์พันทางหนึ่งตัว อยู่ด้วยกันหมากับแมวอยู่ด้วยกันได้
อ่า
อ๋อ
ค่ะ